ฉันเตรียมไปให้เธอเป็นพิเศษเลย ทำไมถึงไม่สวมถุงเท้าล่ะดูสิเท้าเย็นหมดแล้ว ลืมใส่ประจำเลย หนาวแล้วจะทำยังไง
อ้าวในบ้านก็มีฮีเตอร์นี่ฉันไม่ได้อ่อนแอสักหน่อยนะ
เธอไม่อ่อนแอเธอไม่อ่อนแอแล้วเป็นลมเธอไม่กินข้าวให้ตรงเวลาชอบอดหลับอดนอน ดูเธอสิอาบน้ำเสร็จก็ไม่เป่าผมให้แห้ง จับไข้มาจะทำยังไง นับจากนี้ไปเธอต้องกินเยอะๆและกินให้ตรงเวลาด้วยได้ยินไหม
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองใครนะที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลไปก่อน
ได้ งั้นมาตกลงกัน ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปพวกเราจะกินข้าวด้วยกันฉันเป็นคนทำเธอเป็นคนกิน
เลือกเมนูได้ไหม
ฝันไปเถอะ ฉันทำอะไรเธอก็ต้องกิน
เฮ้ย
อ้อ
แม่
จินจิน
อ้อ
เอ๊ะจินจิน
อืมจินจินทำไมหน้าจอมืดล่ะลูก
โอ้ย
คือ อ่ะแม่เออหมานะคะเมื่อกี้เจ้าหยวนว่างไฉที่หนูเลี้ยงมันเห่าน่ะ
อืม
ทำไมเดี๋ยวนี้หมาพูดภาษาคนล่ะฮะ
เปล่าค่ะแม่หูฝาดไปแล้วอะโทรมาทำไมเหรอคะ
แกซื้อตั๋วกลับตอนปีใหม่หรือยังล่ะ
เดี๋ยวถ้าที่ทำงานประกาศวันหยุดเมื่อไหร่หนูจะซื้อทันทีเลยละค่ะ
แกก็รีบหน่อยนะเดี๋ยวจะซื้อไม่ทัน
นี่จินจินบอกไว้ก่อนนะแม่เตรียมของอร่อยเอาไว้ให้แก
เพียบเลยมีบะหมี่ที่แกชอบด้วยนะ
อ่าค่ะแม่หนูว่า
แกอยู่ไหนอะฮะ
หมาท้องเสียน่ะ
อยู่คนเดียวก็อย่าเลี้ยงหมาเลยจินจิน
ได้ค่ะแม่แม่คงง่วงแล้วรีบพักผ่อนเถอะค่ะปีใหม่เจอกันนะคะรักแม่นะบ๊ายบาย
นี่
นี่
อ๋อ
นี่สนุกไหมสนุกไหมฮะนี่แน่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 แต่ว่า
อ๋อ
นี่
ผิดไปแล้วผิดไปแล้ว
ผิดไหม ผิดไหม
ผิดไปแล้ว ทำไมไม่ให้ฉันคุยกับคุณน้าล่ะ
แหมเราเพิ่งคบกันได้ไม่นานฉันยังไม่ได้บอกแม่เลยนายก็รู้จักแม่ฉันนี่ถ้าแม่รู้ว่าฉันอยู่กับผู้ชายดึกๆดื่นๆนะแม่คงร้องไห้แน่
ใช่ คุณน้าก็เหมือนเธอที่หน้ามีก๊อกน้ำติดไว้สั่งน้ำตาไหลได้
นี่นายสิก๊อกน้ำว่างไฉกัดเขาเลย
ห้อง
ไอฉีอี้ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。